English on Tour.
นั่นก็รองเท้า นี่ก็รองเท้าโอ้โหรองเท้าเยอะแบบตะโกนแบบตะคอกขนาดนี้นะคะ อยากจะหิ้วกลับบ้านสักคู่สองคู่ เคยได้ยินไหมคะ Be in someone's shoes. Be in someone's shoes ไม่ได้จะไปขโมยรองเท้าใครมาใส่นะคะ แต่ว่าสำนวนนี้เนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ของใครสักคน feel แบบถ้าฉันเป็นคุณนั่นเองค่ะ หรือใช้แนะนำเพื่อนเวลาเจอปัญหาชีวิตก็ได้นะคะ If I were in your shoes, I would จุดจุดจุด If I were in your shoes, I would จุดจุดจุดถ้าเป็นเธอนะ ฉันจะตามด้วยสิ่งที่อยากจะแนะนำไปเลยค่ะ เช่น ถ้าเครียดมากเนี่ยนะคะช็อปแก้เครียดไปเลย แล้วจะช็อปที่ไหนไม่ได้นะคะ ต้องมาที่นี่